เอาสบายดีทุกคนสบายดีทุกคนมื้อนี้มาอยู่ทงหน้าทุกคนเอ้ยมาเบิ่งอันสร้างเพิ่นเฮ็ดอันเออเพิ่นเฮ็ดอันเอาจักรมาติดเสื้อใดใดปั้นน้ำนะนะทุกคนใดก็ใดสองเหล้าบ่สองเหล้านี่แหละทุกคนเอ้ย
ของเรา
เอาไปเบิ่งกันเลยทุกคนว่าเพิ่นเฮ็ดแน่เลยสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าติดเสื้อแบบเลอมันจังปั้นน้ำหื้นนะนะเอาไปเบิ่งเลยทุกคน
ไอ้ก็มาจักนี่
นี่ขาไก่มันอยู่เทิงเลยทุกคนเด้อเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ
บ่ได้เชื่อที่รู้เขาเลยนะ
อันนี้สร้างเออมีได้เสื้ออยู่หลุมเด้อทุกคนเด้อตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังเซกอยู่น้ำมันมีหึ้นว่าซั่น
หมางใบพัด
เออ
ใช้ช่วงไก่ใช้ใบพัดแตะ
เพิ่นว่ามันเกี่ยวกับตัวเลอว่าซั่นน้ำมีหึ้นใดมื้อเช้านี่ขาไก่นี่ว่างแมตรนึงเลยนะทุกคนเอ้ยต่อมาเสื้ออันบ่อนใบพัดนี่นะเพิ่นไม่ได้เอาลงหลุมได้อทุกคนเอ้ยเบิ่งเด้อนี่เด้ออันนี้สร้างได้นี่จักแมตรนี่สร้างนี่
เศร้า
เศร้าแมตรเออสูบก็ได้เนาะต้องได้ตองก่อนเนาะต้องได้เอาน้ำตองก่อนเด้เอาเด้โอ้
บอกจังหวะ
โอ้น้ำใสคักเลยเนาะเอ
บ่ได้จังหวะหนึงมันเอาจังหวะหนึงแล้วนะ
อ เออ
บ่ขาดเรื่องใช้
<laughs> มีได้จังหวะหนึ่งแม่นเอาจังหวะหนึ่งว่าซั่นอืมได้ไม่ได้ก็ต้องได้สูบเอาโอ้น้ำลงอะไรนี่อ้อเต็มท่อนะ
บาง
สร้างค่อยเกิดมันมีอ้อซ้ำนี้ค่อยสูบนะ
เออ
สิบแปดเมตรของค่อยนะอันนี้เศร้าเมตร
ไม่ทราบ
อืมน้ำลายนี่
ย้อนย้อนถึงได้เศร้าเอ็ด
เออเออ
เขาเจาะคือได้เศร้าเอ็ด
เศร้าเอ็ดเนาะ
ย้อนลงไปเศร้า
จงไว้จงไว้เมตรหนึ่งเนาะเอาแต่เศร้าเมตรโอ้คักอะไรน้ำป้อใส่งามเลยทุกคนเลยนะส่องเห็นหดพื้นพูตอนนี้กำลังแปลงใดจักน้อยพี่น้องสิได้เบิ่งเออการสตาร์ทเครื่องเอออันนี้จักได้ทุกคนเลยจักปั้น
จักรู้จัก
อืมจักรถจักเข้าแหละรถจักรถนั่นแหละมาแต่งเสื้อใด
อ๋อที่ไปเรื่อย
อันนี้ใดเด้อทุกคนเด้อใดใดไฟธรรมดาแหละ
ได้สอง
แต่ว่า มีได้ใช้มีได้ใช้ไฟเออเป็นใช้จักรถนี่นะรถจักรนี่นะเอามาแต่งเสื้อนี่เบิ่งนี่ได้โอ้คักกะลีนี่
เอ้าสิบไปได้เนี่ย
ใช้ไฟเปลืองโพด
สิบสี่บ่
เจ็ดตัวนี้สิบสี่เจ็ดสิบสี่เดี๋ยวก่อนยังอยู่
พี่เลอะนี่ถังน้ำมันบ่
ถังน้ำมัน
โอ้ถังน้ำมันอยู่เทิงนี่นี่
ถังน้ำมันรถจักรของเด้
โอ้
อันนี้สายคันเร่ง
เออ
นี่สายคันเร่ง
คันเล้งนี่ดึงเอาบ่
ดึงเอาดึงเอามันติดแล้วก็ปะแล้ว
เออกำลังตีอ่ะเนาะ
การันตี้การันตี้ธรรมดาก็ติดขึ้น
นี่คักได้ทุกคนเลย ผู้เลยเฮ็ดก็เบิ่งเอาเด้อ
ผู้เลยจะเฮ็ดมากะ
หรือว่า เออ
ถามได้
ถาม ถามทั้งสีแลเด้อทุกคนเด้อ
ทีแรกคีย์บอร์ดละ
สีแลคีย์บอร์ด
เออ
ถามหาเพิ่นโลด เออค้นเข้าไปทาง Facebook เพิ่นก็ได้ดอก เพิ่นไปติดตั้งเฮอรับรองว่าได้ใช้น้ำ นี่โอ้คักคัก
ฮะ กุญแจสิบ สิบสิบสี่นี่ หามาดูฮะ
นี่ว่า
ได้นี่ได้หางแล้วเนาะ ได้หาง
หางก็ได้
หางก็ได้เนาะ
หาง อันนี้ยังดีอยู่นะใช้ไฟก็ได้
เออ เออ
เดี๋ยวใครจะใช้ไฟก็ต่อสายนี้
จะใส่ไฟก็ต่อแล้วเนาะ
นี่
เออเอาได้หางมาซื้อก็ได้เนาะ
มีสาย ได้ก็
เฮาใส่ใบพัดนี่เนาะ
ใช้แต่ใบพัด
โอ้คักคักคัก
แต่ว่านี้มันได้หมดเพราะมันบ่มีไดหาง
เออ โอ้คักได้ ดิต่อแกนมาซื้อนี่ได้ทุกคนเลย หั่นหั่นน็อตจึงไว้ทุกคนเลย ตัวนี้แกนแกนได แกนพัดลมนะนะทุกคน
ใบพัดลมอ๋อเอาใบพัดลมอ๋อเพราะว่ามันบ่ได้ใช้ไฟมันบ่ฮ้อน
เออ บนใบพัดลม เออเอาใบพัดลมออก ก็ได้แล้ว อันนี้โอ้ยหลุดอะไรเตะ
คือเตะ
เตะมัน
โอ้ยเตะสมพ่อแล้วนี่
หามันหึนมันทะละหึน
อืม น่ะใบเตะเอาใบตัวนั้นมาซื้อ ซ้ำกันบ่ทีแรก
อันเดียวกัน
เออโอ้ย
เอาได้หาหมุนก้อนหมุนก้อน
หั่นตัวน่ะ
หมุนก้อน หมุนให้ดูก้อน
บ่บ่ เออ
อ้าว
มากหลายก็กินนะ มันขึ้นแล้วนะ
โอ้ ยสมพ่อแล้วนี่
ถ้าขึ้นแล้วแต่มือเฮามันจะเตะอยู่ได้
มัน มันเก่าเลยมันพ่อยมาเลย
จนหึงแล้ว
มันเดาะ
ได้แล้ว
มันเดาะ แต่คักหรือสมพ่อน้ำจะมีหึ้น ได้หั่นน็อตตัวนี้อ้อเนาะ
เอ
หั่นน็อตนี้อ้อแล้วก็เอาใบพัดตัวนั้นมาซบซื้อ
อยากก็เลยเนาะ
พอใบพัดเพิ่นมีหลายอยู่แล้ว นี่นี่ก็แม่นนี่ สิเอาตัวนี้ไปซื้อ นี่ท้อควันเด้อ ท้อควัน มีได้เอาอ้อจังอ่านได้ทุกคนเลย มีแต่เอาบ่อนอันซื้อเลขอะไรอ้อ
มาตื้มเอามาตื้ม
ฝาเย็บเลขอืม
มีแต่เอามาตื้ม
มีแต่เอามาตื้มได้นี่ได้
หม้อไฟเอามาตื้มก็ได้นี่หม้อไฟ
อืมหม้อไฟเออซบหม้อไฟก็ได้เนาะ
อันนี้ไปไต้อยู่เทิงเถง
อื
หม้อไฟนี่
ม นะเบิ่งสางเพิ่นเอ็ดก่อน
สิบเจ็ดบ่วะ สิบเจ็ดอะไร
นี่ถังน้ำมันเด้อทุกคนเด้อ ต้องอยู่เทิงเด้อถังน้ำมันเพราะว่าคือมัน
มันไหลลง
ไหลลงเด้ คันอยู่หลุมมันสิได้
แต่
เด้
ตัวนี้บ่ได้นั่นนะบ่
ถังน้ำมัน
ขวางบ่
ถังน้ำมันแบบ ลุ้น มาน้ำรถพู้นแหละทุกคนเลยมาน้ำจัก มีได้เอาไปเลยอ้อได้ทุกคนเลย แต่ว่าสายคันเล้งนี่ได้ดึงเอาเด้อดิ มันติดแล้วก็สิปล่อยได้ว่าซั่นกำลังตีเอาทุกคนเลย เอาเอาใบพัดมาเสื้อไหมทุกคนเลย อือหือ เอาจักหน่อยได้เบิ่งทุกคนเลย ตอนนี้กำลังลอดกาวอยู่
กาวดำกาวดำ
กาวดำ มีแม่นกาวแดงอันนี้ กันผิว
สุดลายเขาใช้กระแลด
กระแลดบ่กระแลดก็ได้บ่
เออ เออเขาใช้กระแลดสุดลาย
ได้เนาะกระแลดกะ
ได้ บ่เขามีกาว เขามีกาวก็เขาใช้กาว เขาก็บ่ใช้กระแลด
นะตอนนี้กำลังจะประกอบ ทากาวดำ นี่ได้สางได้นี่สางสีแลเด้อ เออผู้เลือต้องการกะ อย่าลืมติดต่อหาได้นะทุกคนเอ้ย
เออเช็คคีย์บอร์ดพุ่นเด้อ
เออหรือว่าต้องการคีย์บอร์ดบอกไปเซฟตามงานงานดองงานเลี้ยงงาน
เออพุ่นได้
สร้างสรรค์ต่างๆพี่น้องเอ้ย
ครับนอนเว้นเด้อ
กับ <laughs> เออ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นหลายอันอยู่ทุกคนเลยบ่ว่าสิ
เออนอนเว้น นอนเว้นก็ได้
จอดเล็กจอดข้างจอดพี่เลยก็ได้เออส่วนเจอก็ หาเพิ่นได้ หรือว่าจะเฮ็ด น้ำนี่นะเฮ็ดใดนี่นะ ใดปั้นน้ำ เพิ่นก็เฮ็ดเธอได้ นั่นดิ
จะได้กาวดำนี่แหละกระมัง
<coughs> ท่ออากาศมันนี่เนาะ
เออมากองกะ
หม้อกองอัน เสื้อตุ่มอันนั้นเหรอวะ
เออ เออ
ตุ่มยางนั่นนะ
เออ มันใช้แทนตัวนั้นดิ
เออ
ตัวนั้นมันหาบอลจับยะเลยซื้อมากองแบบวัยรุ่นนี่มาใช้ ที่แท้กับบ่แม่นวัยรุ่นดอกมันก็
เออ <laughs>
ใช้ไปซื่อๆละ
นี่สายคันเล้งทุกคนเลย เอาตอนนี้กำลังประกอบเด้อ
ห้อง ห้อง ห้องตัวนั้นขึ้น
พ่อมันสมพ่อน้ำจังมีหื้น เมยแต่ได้วะน้ำมีหื้นมันเตะ ใบพัดน้ำเตะ ซื้อเสื้อไหม้แล้ว ได้ของไหม้บัดนี้ คือสิแห้งอยู่ดอก
รับประกันสามมื้อ
หืม
รับประกันแต่สามมื้อ
สามมือบ่
เออ
ว้าดอก ตัวมันแตะนี่บ่
ตัวไม้นี่แหละ
ตัวไม้น่ะ
เออ
บ่ว่าดอกรับประกันสามมื้อเซอ
เอามันหึงละขี้ค้านไปแปลงคืนดิ
เออ
เพื่อละรับประกันหึงก็ดอกสามมื้อพอ
เออเอารับประกันกัน สามมื้อก็ได้คันมันมีเพแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆคือสิทนอยู่พี่น้องเอ้ย
เออได้แล้ว
มามาเพลบาท
ได้แล้ว
ไม่โทรบอกเขาเลย
บอกกันโทรบอกก็ซื้อไปพัดมาเลย
มันก็มาอยู่ไม่โทรบอกแล้วก็มาเพล
ขาไก่อยู่เทิงนี้ แมตรหนึงมาหาใดนี่
มันแมทเศร้ายัง
มาหาขาไก่นี่นะ แต่ส่วนหลายพี่น้องเฮาก็สิเอาลงหลุมพู้นทุกคนเอ้ยประมาณสิบปลายเมตรหรือว่ายี่สิบเมตรทุกคนเอ้ย ขาไก่ขึ้นมานะมันยะหลังจากมันเพ่มันนั่นจะแปลงก็ย่อหนัก อันนี้เบานี่อยู่เทิงเลย
หาละบ้านหมู่มดใกล้เป็นตูพุ่นนะ
บ่
เออ
หมด
คันย่อเฮินเลยนะเอาลง
เออแม่นนั่นแหละ
อันนี้นี่ผู้เดียวก็ได้
ผู้เดียวก็ได้อันนี้
ผู้ชีเป็ดชีไก่
แม่นเลย
คันหาเฮาไปแล้วคือเก้าแต่ชีคือเก้า
เออ
ใช่เป็นยังอยู่กิน
เออ
ชี
จักหน่อย มาลุ้นนำกันมันสิหึ่นหลายสำเร็จน้ำนี่ เพราะว่ามื้อเช้านี้ เบอร์พัดน้ำมันแตะ เออไปซื้อไม้ซื้อไม้ หากะมา
คือทหารบ่ทุกกี่
ติดเลยบ่หั่นน่ะ
โอ้ยในกาวจนเป็ด กาวจนเป็ด
เออมันอ่านอันนี้บ่นี่น่ะ
เอ้าก็มันก็แนวเลย
อืมอย่าว่าเจ็บเฮาไปได้ อ่ะแล้วแต่สร้างเฮ็ด มาลุ้นนำกันมันสิหึ่นหรือบ่ คือสิร้อยอยู่ดอกสร้างเพิ่นก็ร้อยเพิ่นว่าเออ โอ้หลายโอ้เติมเนาะ หืม แล้วมันเต็มอันนี้บ่เต็มสองอันนี้บ่ แต่ขานี้เลยเนาะ ว่ามันอัดอยู่หรอวะ
น้ำมันยังค้างอยู่
ตองกับน้ำสิไหลเข้ามานี่ทุกคนเลย เต็มหมดสองท้อนี่แหละ ไปหาปุ่มตัวนั้น
โยกกันมันเฮสุด
เต็มแล้วบัดนี้ หึคือลงหึขึ้นมาเลย มันคือเพิ่มวาบเพิ่มวาบแบบนั้นบ่
เออตีนด้วย
น้ำมันนั้นสอง ขึ้นไปสองอันนั้นเลย
เอาทดสอบบ่บัดนี้ ลองเบิ่งบ่ แล้วแล้วหรอวะ
แล้วแล้ว
เจ้าอาร์ตบ่ตัวนั้นนะเฮ้ย เจ้าอาร์ตบ่ตัวนั้น
ติดจักทุกคนเลย สิได้เอาน้ำขึ้นแต่สร้างเลยได้บ้านนี้ได้ เออ จับเอาคันเล้งเนาะ โอ้บาทเดียวเลย ขึ้นบ่ สิเลย เออเอาขึ้นเพลง โอ้โห เออขึ้นนะ อันนี้ โอ้ ตัวนี้เอาหุ่นเพลง
โอ้ยอยากจะมา ถ้าผมว่า
โอ้หุ่นเพลงก่อนเนาะตัวนี้เนาะผู้และสัตว์จากจากอยู่ผู้ทุกคนเลย จังน้อยสิได้เปิดเด้อทุกคนเบิ่งเนาะ นี่ สิได้เปิดโลกนี้ทุกคนเลยทีนี้ จ้า โอ้ โอ้ โอ้ใส่ได้ใส่ได้ เด้อทุกคนเด้อ นี่คือ โอ้เอาแห้งอยู่ได้ เออกำลังตีเอาก็ได้เนาะ โอ้เอาแห้งอยู่ทุกคนเลย อันนี้ โอ้ คัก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  อืม เล้งซ้ำนี้เนาะ เล้งคอยกว่านี้มีหืนบ่ หืนบ่หรือมีหืน เออเล้งคอยก็อ้อคอยเนาะ เออกำลังตีซ้ำนี้ก็ได้แล้วนี่ หรือห้ามปั๊บเอาบ่ โอ้เต็มไว้อะไรนี่ มาเต็มเลย โอ้เต็มไว้อะไร ข้าวเดียวหนึ่ง เต็มไว้เลยทุกคนเลยข้าวเดียวนึงเต็มไว้ ข้างหลังเลย โอ้ครับครับครับ โอ้ กำลังตีอ่ะซ้ำนี้ไหม เออ อืมใส่คักลีน้ำน่ะเนาะ
เราดูโอ้แบบแจ้งเลย
เออ
ขึ้นแล้วว่าน้ำมันเยอะขึ้น
โอ้คักเลยทุกคนเลยว้าวมอดอันนี้ว่าวิธีมอดนะเออจำเสร็จนี้มันก็ดับแล้วเนาะ
อืมมันสายมัดของหมอบินดิ
อื
ตัดไฟตัดระบบไฟไปเลี้ยงหัวเทน
ม อืมอืมอืม
จำชื่อหื่นมันมัดมันก็ถือว่าไฟบ่ไปเลี้ยงหัวเทนมันก็ดับ
โอ้
แต่ธรรมดาเขาใช้กงตักนี่นะแต่ก็อันนี้มันอยู่ให้อยู่หน้าบ่ได้อันนั้นใช้เพลเลอร์
อืมอืมอืมแม่นเลย แม่นเลยเนาะ
ใช้เออใช้ในนี้ก็ได้สบายจับจำใช่
ตัวนี้ซื้อมาเสื้อไหมบ่นี่นะ
เอออยู่หันจีนบ่แพงดอกนี่นะ
เท่าเลยนี่
ระดับสี่สิบปลายห้าสิบนี่แหละ
อืมโอ้คักเลยคักเลย
บ่แพงเพลเลอ
ได้เลิก
บาดเดียวโลเนาะยันกันเนาะ
เออมันเครื่องมันยังดีเด้ระบบชุดเทิงตัวนี้ค่อยใช้ค่อยเฮ็ดใหม่หมด
เออ เออเออเออ
บดว่าวบดนั้นใหม่หมดมันยังแน่นเครื่องยังแน่นว่างานแต่ก็
อืมอืมอืม โอ
เบิ่งจัก้เป็นจักเก่าแต่ว่าเครื่องชุดเทิงค่อยค่อยใช้ใหม่
อืมมันละยันบาดเดียวเลยมันแน่นเด้มันยังมีถล่ม
เออ
ซื้อเครื่องมาเชื่อมือคือกับจะเชื่อรถจักรมือนี่แหละ
บ้าโต คักอีหลีนี่
ได้
เอ้าทุกคนเลย
บล็อกตัวนึง
ได้เห็นได้เบิ่งแล้วทุกคนเลยเอออันนี้คือรถจักรพี่น้องเอ้ย
อืมรถจักรจักรรถจักร
เออ จักรรถจักรอะไรเอามาแต่งเฮ็ดอันเสื้อใดนี่นะใดปั้นน้ำขึ้นแต่สร้างสร้างก็สร้างบาดาลสร้างเฮาซักเอาแหละทุกคนเอ้ยอืมก็ซองซองเหล้าใดก็ได้เออแต่ว่าเพิ่นซื้อขาไก่ไม่ได้เลิกได้ทุกคนเอ้ยแมตรหนึ่งซื้ออยู่เทิงนี่อืมสร้างสีแลเด้อทุกคนเด้อคันผู้เลอจะเฮ็ดหรือว่าเออเยอะเฮบไปหาบไซนะนะทุกคนติดต่อหาเพิ่นได้ทาง Facebook ก็ได้สีแลสีแลหรือว่ากีบ
เออเฮาเบิ่งทางช่อง YouTube ก็ได้
เออหรือว่าไปติดตามทางช่อง
สีแรกคีย์บอร์ด
YouTube ของเพิ่น
เออ
สีแลคีย์บอร์ดภาษาลาวเด้อทุกคนเด้อเพิ่นเฮ็ดเป็นหลายอันอยู่นะทุกคนเด้ออืมบ่ว่าสิเป็นจอดเล็กจอดค้างเออแปลงโทรทัศน์พัดลมห้วยหลายอันได้
เออเรือรักก็นอนเว้นนะนะ
นอนเว้นกันที่หนึงเพิ่นเว้าเออคันมีเยอะก็มีลูกได้ว่ะเพิ่นก็มีปานนั้นเดาะทุกคนเลยอันนี้โปกไว้นี่นะถังน้ำมันเด้อทุกคนเลยทาง
เอากันกันฮ้อนเด้กันฮ้อน
ถังน้ำมัน
กันฮ้อน
กันแดดกันแดด
เออกัน
เออ
เออกันแดดแหละกันฮ้อน
เอาสีฟ้าเออพี่น้องเบิ่งซ้ำนั้นแหละทุกคนเออคือเว้าติดต่อหาได้หรือว่าติดต่อมาหาข้อยก็ได้เออก็ไปสิประสานงานหาเพิ่นนั่นแหละ นี่ก็ใช้ได้หลายอยู่เลยทุกคนเอ้ยเออมันก็ไม่ได้สูบโอ้มันก็สำบายเนาะ
ไม่ได้เปลือง
เออ
น้ำมันไปเลยได้
ทั้งเท่าพอเพิ่นก็โอ้ยสำบายแล้วเพิ่นว่าพอดีไปหดมะเพ็ดหดผักนี่สบายเลยเออยันก็บาดเดียวเลยจักก็ได้ แล้วก็เฮาก็มีคุมีฟุ้ยโต้งไว้ หรือว่าต่อสายไปสายเพิ่นก็ซื้อมาแล้วยังไม่ทันต่อเพิ่นว่าต่อไปนี่สิได้ปลูกมะโม่มะแตงมะซิลี่สารพัดนั่นแหละทั้งผักอืม
หลักๆก็เป็นภูเขาหั่นละ
เออ
หน้าปีหน้าปี
เอา ฝากให้เบิ่งซ้ำนี้แหละทุกคนเลยกดติดตามสองไว้ได้นะทุกคนเลยเออคลิปหน้าก็สิได้ไปถ่ายเรื่องอื่นมาให้พี่น้องเบิ่งเอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเออติดติดตามได้เอาฝากไว้ซ้ำนั้นแหละทุกคนเอ้ย